สวัสดีค่ะทุกคน มีใครอยากปลาหมึกไหมคะ ไม้ใหญ่ๆจะไม้ใหญ่ๆนี่ อันนี้ไม้50ค่ะ ใหญ่มากนี่ ไม้50ฝั่งนู้น80ค่ะ ไปดูฝั่งนู้นกัน อาจจะดังหน่อยนะคะ เพราะว่ามีเครื่อง นี่จ้ะ ฝั่งนี้80นี่ หนวดจ้ะหนวด ไม้เบิกเอฟจ้ะ นี่ อันนี้เป็นตัว เห็นไหมคะ ตัว ทินเซนฟิชฟอชีด้วยนี่ อันนี้ไข่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไข่ อู้น่ากินหมดเลยจ้ะ นี่80แถบนี้80จ้ะ นี่ทางนี้80หมด ไข่ปลาหมึก ส่วนทางนี้ก็จะเป็นทางหัวจ้ะนี่ ทางหัว อันนี้50โอ้ย ขับรถผ่าน จะกลับบ้านพอดี
ค่ะ
ไม่เคยเห็นนะตรงนี้
แกะหมึกค่ะลูกค้าเป็นหมึกกระดองหมึกสาม
เพิ่งเห็นจ้ะ เพิ่งเห็นวันนี้เขามาตั้งนี่
ด้านนี้จะเป็นคางเป็นหมึกผัดคางสองตัวใหญ่ได้
เอาสามไม้ค่ะ
จะเป็นไข่หมึกกระดองค่ะ
ไข่ก็อยากกินอ่ะ นี่สามไม้ ไม้ใหญ่ๆ ให้พี่เขาแยกน้ำจิ้มให้ นู่นแม่ค้าน่ารักมาก ทำหน้าที่ปิ้ง เมื่อก่อนไม่เคยเห็นนะคะ ตรงเนี้ย
ค่ะเพิ่งมาค่ะลูกค้าอยู่ได้ประมาณอาทิตย์นึงแล้วค่ะ
นาน อ๋อเนาะ โอ้ ได้จุดพอดี ได้สถานที่ที่ดีเลยเนี่ย
ใช่ค่ะขายดีค่ะตรงนี้ขายดี
นะ โอ
รถ้ผ่านเยอะค่ะลูกค้า
ดีใจด้วยค่ะแม่ค้าบอกขายดีมาก ทางผ่าน อุ้ย ขับรถผ่านก็หอมแล้วค่ะ <laughs> ไม่หยุดซื้อก็ไม่รู้ยังไงแล้วเนี่ย <laughs> เนาะเข้าใจมาล่อลูกค้า
อยากให้ได้กินเลย
<laughs> นี่จ้ะ เดี๋ยวให้ดูด้วย นี่จ้ะ
ขอบคุณค่ะน้ำจิ้มแยกได้เลยนะคะ
นี่ ปลาหมึกย่างนานแล้วค่ะไม่เห็นเจอแบบใหญ่ๆอย่างเงี้ย มานะคะทุกคน อยากไหมคะไม่อยากไหม นี่จ้ะ กลับจากหาดปอ อันนี้สวนปาล์มจากสวนปาล์มเล็กๆเบนลูกลุก <laughs> จักรยาน นู่นจ้ะ อันนี้ก็ เป็น สวนปาล์มย่อมๆเนาะ ข้างหลังสวนปาล์มนั่นก็จะเป็นสนามบินสนามเล็กจ้ะ สำหรับ เครื่องบินลำเล็กเนาะ นั่งได้นะคะ เครื่องบินนี่ค่ะขึ้นไปนั่งได้เนาะ นี่จ้ะ ไม่อยากเดินไปมันถ้าเดินอ้อมมันก็ไกลไปสักหน่อยแต่ก็ชี้ให้ดูว่าข้างหลังเนี่ย โอ้ยเริ่มหิวปลาหมึกแล้วจ้ะ นี่ค่ะ น้ำตกบางเปไปทางนู้น บางเปไหม ดูดอนทรายโอ๊ยพูดผิดพูดถูก นั่น แล้วทางนี้ก็คือ ชายบางแปนั่นแหละน้ำตกบางแปจ้ะแล้วก็ หาดปอไปทางนู้นนะคะจุดชมวิว นี่ แล้วก็ หันอีกแถบหนึ่งเนาะ ส่วนทางโน้นก็คือไปทางปากคลองนะคะอนุสาวรีย์นู่นนะจ๊ะ